สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาตุ๋น กระดูกหมูฮะ ตุ๋นเสร็จแล้วก็จะนำออกไปใส่เครื่อง ต้มยำนะครับ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดฮะ ทำเป็น ต้มแซ่บกระดูกหมู แต่ว่าก่อนอื่นนี้ผมจะมาบอกว่า ผมจะใช้ หม้อนะครับ อันนี้เป็น เขาบอกว่าสามารถย่นระยะเวลาในการ ตุ๋น ให้หมูเปื่อย ประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะถ้าปกติเราตุ๋นกับเตาแก๊สเนี่ยก็จะใช้เวลาถึง2 ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงครึ่งถึง3 ชั่วโมงบางครั้งจนกว่ากระดูกอ่อนจะเปื่อยนะครับ คืออันนี้ฮะผมจะลองใช้หม้อดู จะลองตั้งเวลาไว้สักครึ่งชั่วโมงนะฮะอันนี้มันเป็นหม้ออัดแรงดันนะฮะหรือที่เขาเรียกว่าหม้อเพสทีดนะฮะ ที่ใช้ไฟฟ้าครับ เพิ่งซื้อมาเมื่อวานนี้เองนะครับ ยี่ห้อออโต้นะฮะราคา800กว่าบาท จาก 2,700 นะฮะลดเหลือ800ผมก็ลองซื้อมาแล้วลองใช้ดูคือเราตุ๋นบางที เราตุ๋นกระดูกหมูอย่างเดียวเนี่ยเราไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยเสียเวลามากฮะ เดี๋ยวลองมาตุ๋นกับหม้อเพชรฉีดดูนะครับ ที่เสียบไฟนะฮะที่เป็นหม้อแรงดัน ผมอยากรู้ว่า กระดูกอ่อนกับเนื้อหมูนี่จะเปื่อยภายในครึ่งชั่วโมงอย่างที่เขาบอกหรือเปล่าฮะ ตามที่ เครื่องมือและอุปกรณ์บอกไว้นะฮะเดี๋ยวลองทำดู ก็จะใส่กระดูกหมูลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปในหม้อแล้วเราก็เติมเกลือไป1ช้อนโต๊ะ คือไม่ต้องเค้าอะไรเลยนะครับคือเติมใส่ไปเลยฮะ เดี๋ยวเขาจะเค้าให้เราเสร็จฮะ น้ำตาลกรวดนิดหน่อยครับ ประมาณ 3-4 เม็ดนะฮะ อันนี้เป็นน้ำตาลกรวดครับ หม้อนี้บรรจุได้5ลิตรนะครับอันนี้กระดูกหมูครึ่งโลนะครับผมใส่น้ำไป1ลิตร คือเอาแค่พอท่วมนะฮะ เพราะว่าน้ำเขาจะไม่ระเหย เขาจะอยู่ในนี้นะครับไม่ระเหยไปไหนฮะ หม้อเพชรถีบเป็นหม้อเคลือบนะครับเพราะฉะนั้นผมจะใช้ ภาชนะที่เป็นยาง คือเราแค่คนก็พอฮะ คือเราจะเอารสชาติออกเค็มกับหวานนิดๆก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปใส่ เครื่องปรุงที่เป็น ส่วนของต้มยำทั้งหมดนะฮะลงไป ตอนที่เขาเปื่อยแล้วแล้วก็เทลงหม้อ แล้วก็ตั้งไฟนิดนึงนะก็คือจะให้พวกเครื่องต้มยำ เขามีกลิ่นหอมออกมาตอนนี้เราจะลองตุ๋นก่อนเพราะว่าผมไม่กล้าใส่ลงไปกลัวพวกผัก ต้มยำอะไรพวกนี้จะเละนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองทำดูนะฮะเดี๋ยวผมเสียบไฟแล้วลองตั้งเวลา ครับ เดี๋ยวเราปิดฝานะครับ แล้วเราก็ปรับไฟนะฮะ ไปที่ ตุ๋นนะครับ 30 นาที คือตุ๋นให้ 30 นาทีนี้ด้วยระบบแรงดันนะครับ เพราะว่าหม้อนี้เป็นหม้อแรงดันนะครับ หลังจากปิดฝาแล้วเราจะบิดไปข้างนะฮะ ครับ ตอนนี้ปิดฝาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเสียบไฟ นะครับ แล้วเรามาตั้งเวลากัน ที่ 30 นาที แล้วเราก็ปล่อยไปเลยนะครับ พอถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเขาจะตัดเองนะฮะ ตอนนี้ผมเสียบไฟแล้วนะครับ ตอนนี้เราเสียบไฟแล้วนะครับ เราก็จะปรับไปที่นะฮะ เมนูที่เขียนว่าเนื้อหรือ กระดูกหมูนะครับ คือเขาจะมีบอกหลายอย่างว่าเราจะใช้ทำอะไรนะฮะ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงก็พอครับ คือ 30 นาที นี่ครับ 30 นาทีนะครับ เดี๋ยวหลังจาก 30 นาทีแล้วเราจะมาดูกันนะครับ ว่าเขาจะเปื่อยจริงอย่างที่เขาบอกไหมครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับ ตอนนี้ผ่านไป 15 นาทีแล้วนะครับ ผมได้ยินเสียงหม้อเขาเดือดนะฮะ จะเริ่มมีเสียงแล้วนะครับ แล้วก็ ข้างบนมีควันออกมาเล็กน้อยนะฮะ มีกลิ่นหอม โชยออกมานิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นมันหมูนะฮะ ที่ผมเลาะออกมาจากกระดูกอ่อน มันมากเลยผมเลยเอามาเจียวนะฮะทำเป็นกากหมู เก็บไว้ทานเล่นได้ ใส่เกลือนิดนึงนะฮะ แล้วก็รวน ครับ รีดน้ำมันใกล้เสร็จแล้วนะครับเนี่ยฮะ เราก็เก็บน้ำมันเอาไว้ใช้ แล้วกากหมูนี่ก็เอา เก็บเอาไว้จะทานเล่นหรือ จะเอาไว้ผัด ใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้หมดฮะ มาดูหม้อกันบ้างนะครับหม้อเพชรถีบตอนนี้เวลาเขาก็ ใกล้แล้วนะครับเหลืออีกไม่เยอะแล้วฮะ น่าจะเหลือประมาณสัก 5-6 นาทีนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหลังจากที่ เวลาผ่านไปนะฮะ ถ้าเสร็จแล้วเขาจะมีเสียงเตือนนะฮะถ้าไฟแดงขึ้นนะฮะ ไฟอุ่นฮะจะขึ้นที่ไฟอุ่นสีเขียวนี้ คือ warm ก็คือว่า เขาจะไม่อัดแรงดันแล้วเขาจะหยุดฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ครับตอนนี้ <coughs> เวลาเขาครบแล้วนะครับเขาจะมาขึ้นไฟสีเขียวที่อุ่นนะฮะ มาขึ้นตรงไฟอุ่น <coughs> เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าไฟตัดแล้วนะฮะ อย่าเพิ่งเปิดฝาหม้อนะครับ เนี่ยฮะ คือดูนะฮะ พอเรากดลงไปนี่ มันจะมีแรงดันพุ่งขึ้นมา เนี่ยฮะ เพราะฉะนั้นยังเปิดฝาหม้อไม่ได้นะครับ เนี่ยฮะความแรงนะฮะ คือต้องปล่อยให้เขา คือถ้าไม่ปล่อยถ้าจะไม่ปล่อยจะเปิดเลยนี่ก็ต้องเปิดแรงดันให้หมดนะฮะ เพราะตอนนี้แรงดันสูงมากครับเนี่ยพุ่งเป็นรถไฟนะครับ รถไฟสมัยก่อนที่เป็นเครื่องจักรฮะ เนี่ยครับแต่ว่าผมจะปล่อยให้เขา หมดไปเองนะเดี๋ยวเรามาเปิดฝาดูว่า กระดูกหมูจะเปื่อยนุ่มจริงไหมนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ จนกว่าแรงดันเขาจะหมดนะฮะเพราะตอนนี้เขาไม่ได้ทำงานแล้วนะครับเครื่องเขา ตัวหม้อเนี่ยเครื่องเขาหยุดแล้ว แต่ไอ้น้ำที่ยังดันอยู่เนี่ย ยังเดือดพล่านอยู่นะครับในหม้อนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทิ้งไว้สักประมาณ 5-10 นาทีนะฮะเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งครับ นะฮะ เนี่ย แรงมากเลยครับ ครับผ่านไปอีก10 นาทีนะครับ ตอนนี้ผมดึงปลั๊กออกแล้วนะฮะ แต่ว่าแรงดันเขายังไม่หมดเลยนะฮะ ต้องค่อยๆผ่อนออกมานะครับ นะครับ เดี๋ยวพุ่งใส่โทรศัพท์นะฮะต้อง ขยายภาพเอาเนี่ยฮะ ผมจะปล่อยให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าผมจะเปิดฝาแล้วโอ้โหพุ่งแรงมากครับ แรงดันของเขานะฮะ ขนาด ผม หยุดไป10 นาทีแล้วนะครับ หยุดเครื่องเขาไม่ให้ทำงานแล้ว แต่ดูแรงดันเขายังไม่หมดนะครับ ต้องปล่อยให้หมดเลยนะครับ ถึงจะเปิดฝาได้เราจะได้รู้ว่า กระดูกหมูข้างในเปื่อยหรือยังนะครับ ใช้เวลาตุ๋นประมาณ30 นาทีนะครับ เริ่มอ่อนแล้วครับ เริ่มอ่อนแรงแล้ว ต้องปล่อยให้หมดนะครับ ถึงจะเปิดฝาได้นะครับ เขาเริ่มอ่อนแรงเรื่อยๆนะครับ เริ่มอ่อนแรงนะฮะ น่าจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดฝาดูนะครับ น่าจะหมดแล้ว เปิดฝาแล้วนะครับ ควันยังขโมงอยู่เลยครับ ขนาดผมดึงปลั๊กออกไป10 นาทีแล้วนะครับ แต่ว่าหม้อเพสทีจเนี่ยเสียอย่างหนึ่งนะครับ ที่ว่า เขาไม่สามารถช้อนฟองออกได้นะฮะ คือจะเห็นเป็นคราบติดอยู่ข้างๆหม้อนั่นก็คือพวก ฟองเวลาเราต้ม ซุปหรืออะไรให้ใสเนี่ยเขาจะมีฟองขึ้นมาเราก็จะช้อนทิ้งใช่ไหมแต่ว่าหม้อเพสทีจไม่สามารถ เปิดช้อนได้นะฮะก็ต้อง ค่อยๆนะฮะเอาส่วนที่เป็นกระดูกหมูออกแล้วก็เทน้ำเบาๆนะฮะไม่ให้ขุ่นนะฮะ แต่น้ำปกติแล้วน้ำเขาใสนะครับเนี่ย ใสมากเลยเดี๋ยวมาดูว่ามันเปื่อยหรือเปล่า ครึ่งชั่วโมงนะครับครึ่งชั่วโมงนะฮะ ถ้าไม่เปื่อยนะผมจะได้รู้ว่าต้องเพิ่มไฟอีกนะครับ เพราะว่า นะครับ ปกติจะตั้งเตานะฮะถ้าเตาถ่านก็ประมาณไม่ใช่เตาแก๊สนะฮะก็จะใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมง อันนี้คือครึ่งชั่วโมงครับ เดี๋ยวผมลองชิมดูลองทานนะฮะว่าเปื่อยเปล่า เนื้อมันยุ่ยแล้วนะครับ ถ้าทิ้งเอาไว้อีกนะฮะหรือตุ๋นเพิ่มสัก15 นาทีผมว่าน่าจะเป็นละลายฮะ ไม่น่าเชื่อนะครับว่า เขาเปื่อยยุ่ยแล้วครับ นี่ตรงกระดูกฮะ นี่ตรงกระดูกเอ็นนะฮะเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับ เปื่อยเลยครับ ครึ่งชั่วโมงนะฮะ ตุ๋นหลังจากที่เขาตัดแล้วนะฮะ ระบบเขาตัดเขาก็จะปล่อยผ่อนแรงนะฮะ อีก 10 นาทีถึง 15 นาทีนะครับ แล้วเราค่อยเปิดฝาได้ ด้วยการ ปลดนะฮะ กด ตัวที่พุ่งนะฮะ ออกให้หมดเลยที่เป็นตัวแรงดันนะฮะ ไม่ให้ในหม้อเขามีแรงดัน เอ็นเปื่อยหมดแล้วครับ แม้แต่เอ็นยังเปื่อยเลยครับ ครึ่งชั่วโมง สมกับที่เขาโฆษณาไว้จริงๆฮะ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะไปทำ เอาไปลงหม้อนะฮะ ไปทำเครื่องใส่เครื่องปรุงก็คือ ตะไคร้ฮะ ข่า ใบมะกรูด หัวหอมนะครับ ใส่เป็นต้มแซ่บ นะครับ อันนี้ก็ น่าจะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปทำเป็นหม้อต้มแซ่บกันนะฮะ หลังจากนั้นผมก็ได้เทลงไปที่หม้อนะครับ แล้วก็ไปตั้งไฟ เดี๋ยวเราจะช้อนมันที่ลอยหน้าออกนะครับ แล้วก็ใส่ เครื่องต้มยำลงไปนะฮะ ก็มี ข่าตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ หอมแดงนะฮะ แล้วก็เห็ดใส่ที่หลัง นะครับ ครับ หลังจากใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วนะครับ ก็ใส่หอมแดงลงไปนะฮะ มากน้อยแล้วแต่ชอบนะครับ ตอนนี้ต้มแซ่บของเราก็เสร็จสมบูรณ์นะฮะ ที่เหลือที่ยังไม่ใส่คือเห็ดนะครับ ไว้ใส่ที่หลังตอนที่จะทานนะฮะ ก็ เสร็จไปอีกเมนูหนึ่งนะครับ ที่ผมใช้หม้อ อัดแรงดันนะฮะ ในการตุ๋นกระดูกหมู กระดูกอ่อน เพราะว่าถ้าเคยทำก็คือว่าใช้หม้อแบบนี้ต้ม ไปเรื่อยๆ ไฟอ่อนก็ใช้เวลา 2 ชั่วโมง แต่ผมใช้หม้ออัดแรงดันนะฮะ หรือหม้อเพสทีตัวนี้ ผมใช้เวลาในการเคี่ยวนะฮะ แค่ครึ่งชั่วโมงกระดูกหมูก็เปื่อยหมดเลยนะครับ ทานได้เลยนะครับ ทั้งเอ็นกระดูกนะฮะ เนื้อนุ่มนะฮะ 30 นาทีนะครับ ก็ต้มแซ่บเราก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ได้ลงคลิปมากนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ คอมเมนต์ได้นะครับ อยากให้เพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาหรือถามก็ได้ครับ ผมจะตอบรายละเอียดให้เพื่อนๆนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ เราต้มอย่างนี้ประมาณสัก 5 นาทีนะแล้วดับไฟได้เลยครับ จะทานเมื่อไหร่ก็พร้อมเครื่องปรุงนะฮะมะนาวพริกขี้หนู น้ำพริกเผา ผักชีนะครับ เห็ดใส่ลงไปหรือว่าชอบมะเขือเทศอะไรก็ใส่ได้หมดทุกอย่างนะครับ แล้วแต่เราครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ผมขอจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ